อืม อืม อืม
โอ้ปูดังอยู่ นี่ทำไมไม่
อืมนั่นไงพี่ โอ้โห มันขยับมาใส่เลยเมื่อกี้เห็นเห็นเลย เฮ้ย พี่โตมันปลาโลมาเหรอวะ ปลาแวดหรือเปล่าวะน่ะ เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
ไอ้เลยเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายด้วยเมื่อกี้นี่
อะไรก็ไม่ยอมถ่าย นี่ ถ่ายไว้ให้สายเอมันดูมันบอกว่าไม่ค่อยเหมือนคลองนี้ไม่มีปลา มีปลาเยอะจะตาย เราได้จังหวะทับถม
ทำนั้น สมมติแถวตรง สารลูกมันดูดิ
อ่ะ ฝากกันด้วยครับผมตุ๊ดติ๋ว วันนี้เราก็ไปตามหาชะโดมาหาไม่เจอ ก็เลยกลับมาหาเลาะปลาช่อนแถวแถวคลองบางขวางเล็ก แถวหลวงพ่อโตเรานี่แหละ
ใกล้ทางด่วนด้วย
ใกล้ทางด่วน
บุรพาวิถีถนนบางกระตาก
พระราม พระรามสิบสอง
ปล่อยมันใช่ไหม ปล่อยใช่ไหม
ไม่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  โอ้นี่ หยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ยังได้เรื่องนะปลามันไม่ระแวงตัวเล็กๆตุ๊ดติ๋ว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  มีติดกล่องไว้กันปลาระแวง ตุ๊ดติ๋วบอยเทพบาเทอร์ มีเธอไม่มีแห้ว หนีแห้วหนีแห้ว ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมันจับอยู่มุมนั้นเห็นไหม
เบาๆเบาๆอืม
เดี๋ยวให้มันสนใจก่อนทีนะ มันอยู่ตรงนั้นน่ะ หนีเอาจริง แต่แสดงมันไม่ใช่ปลาช่อน
มานิน
โอ้ยขึ้นฝั่งไปแล้ว หนึ่งแต้มแล้วขึ้นฝั่งเลยขึ้นฝั่งพอดีเลย
ระบบออโต้
ออโต้ เออฟองฟอนเลย ตรงกิ่งไม้ข้างนอกแหละ คงจะงงว่าอะไรวะนั่นน่ะกระเด็นขึ้นฝั่งเนี่ย
พี่สมาชิกนักตกปลาของเราพี่
อุ้ยไอ้ต้อมเกือบ
หืมยังไงพี่ ทำไมวะทำไมวะทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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 อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโอ้ย
รถมารถมา
โอ้ยรถรถ
แล้วปลามันเกาะอยู่ริมลิงก็ไม่ฟังกัน เออโธ่
ปล่อยใช่ไหม
ไม่ เอาไปเลี้ยง
นี่ตัวที่สองนะครับนี่อีกตัวหนึ่ง ก่อนมืดก่อนมืดไหมแถว
บางขวาง
บางขวาง
ไม่ใช่ไม่ใช่คุกนะ
แถวโรงเรียนเอ่อ เอ่อนานาชาติ
นานาชาติ เฮ้ยเอาปลาโชว์กูมึงสองตัว เออ ถอยไปหน่อยมึงถอยไปหน่อยกูไม่เห็นมึง
เอาไปกินนะครับท่านผู้ชม
พี่แล้วผลงานผลงานปลาผลงานเหยื่ออะไร
ปลาทู งานเนี่ยตุ๊ดติ๋วครับตุ๊ดติ๋วนะครับ
ตุ๊ติ๋วตกตกได้ปลาอะไร
ได้ปลาทูไงครับ
ปลาทู
ตุ๊ดติ๋วนะครับกบยางตัวเล็กนะครับมีขาจากค่ายบอยเทพนี่ครับมีปลา
ตกได้ปลาทู
มีปลาทูไว้กินแน่นอนโอ้ย มันหนาจับเลยวะกู
ฮะ
อ่ะฝากไว้ด้วยครับ
ฝากไว้เดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยวเอาอีก
เอาอีกอีกมา
เฮ้ย
มา
ไม่ตัดเลยอะ
แล้วแต่
อุ้ย จะทำปลากูล่วงน้ำเลยต้ม
ยังจับ ยังจับไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย เอาแบบไม่ซูมเลยเนี่ยไปซูมมันเองแล้วกันเห็นแน่นอนตอนกัด บอกบอกบอกอยู่ตรงนั้นแหละตัวนึง แต่มันกัดแม่นอยู่นะ ได้ไหมครับ
อยู่นำเหยื่อผมนี่
ฮะ
อะไรอ่ะ
เหยื่อเหยื่อขาดไปแล้วครับ
เหยื่อขาดไปเลยเลยครับ
ครับผม
ปลาอะไรครับปลาช่อนใช่ไหม
ปลาช่อนสองโลครับ
ประมาณโอ้โห เหยื่อขาดไปเลย
ครับ
เหยื่อใช้เหยื่ออะไรครับเนี่ย
ใช้ผมใช้ปลายางครับ
ปลายาง จมน้ำใช่ไหม
ครับ
โอ้ แสดงว่าน่าจะตัวใหญ่มากเลยนะ สายขาดไปเลย เหยื่อขาดไปเลย อยู่แถวนี้แหละครับ
อยู่ตรงปั๊มปตทคลองมาสิบสี่ครับ
อ๋อมาตกบ่อยไหมครับแถวนี้
ก็บ่อยอยู่ครับ
อ๋อแสดงว่าได้ไปเยอะแล้วสิ <laughs> ติดตามช่องด้วยนะ
ฝากช่องด้วยนะครับ
ติดตามช่องให้ด้วย
บอยเทพ
ช่องภาษาไทยเลยบอยเทพ YouTube YouTube เผื่อได้คุยกันใน ในคอมเมนต์เนาะ ฝากช่องไว้ด้วยอยู่ใกล้บ้านอ่ะอยู่ซอยธนสิทธิ์อยู่บ้านซอยธนสิทธิ์
มีเหยื่อใช้ไหมเหยื่อหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
มาเดี๋ยวให้เหยื่อ
เอาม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 า
เออ
น้องเขาไปตกปลามาแล้วเหยื่อน้องเขาขาดนะครับน้องก็ทีนี้พี่เล็กก็เลยอาจจะเอาเหยื่อให้น้องเขาใช้นะครับเหยื่อจากค่ายเรานี่แหละครับ
นี่ปลากระเดิด
นี่ปลากระปลากระเดิดกับไก่โอก
ไก่กับปลากระเดิดลองใช้เดินตกเล่นๆเลย
นี่นะครับ นะครับเอาใช้แล้วอย่าลืมโพสต์โพสต์ด้วยนะครับ
ครับผม ฝากติดตาม
ครับ
ครับผม
ช่องด้วยนะ
ผม ฝากติดตามที่ ยูทูบ เลยนะภาษาไทยเลยบอยเทพ
ครับผม
ครับผม
ตามแน่นอนครับ
ครับ
โอเคจัดไปมันหมานไอ้รูปหล่อ
จะหาจากไหนเนาะของกูสองตัวยังไม่ถึงครึ่งโลเลย
น้องเขาบอกว่า สองโลนี่คือน้องเดินมาจากบ้าน เออพี่ฟังไม่ทันอย่างนี้แหละ
กูนี่ฟังไม่เก็ต โอเควันนี้พอแค่นี้อีเกียวหากินแล้วเรากลับเข้าบ้าน ตอนนี้เย็นๆก็ได้ปลาสองตัว ฝากติดตามด้วยนะครับผลงานของพวกเราทางเพจบอยเทพบราเธอร์ ไทยแลนด์แล้วก็ YouTube บอยเทพบราเธอร์เอ้ย YouTube บอยเทพภาษาไทยธรรมดาถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลาแล้วครับผมมืดแล้วฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับผม